สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เช้านี้อยู่ด้วยกัน ไปเอา ขากล้องได้นอนเต็งเมื่อคืนนี้ เบี้ยว ดูกล้องแว่นตาค่อยเบี้ยว <laughs> ได้นอนเต็ง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มารดน้ำผักกันแต่เช้านะคะ มาค่ะ อ้าว ยังไม่เห็นท่านไหนเลย 00 อยู่ <laughs> หรือค่อยกดผิด ออกมาแล้ว มาแล้วหนึ่งท่าน มาแล้วเนาะ หนึ่งท่านเนาะ อ่ะ เช้านี้ทักทายกัน ทักทายกันเช้านี้นะคะ ที่โคกหนองนาจำปาดง มาแล้วคุณยุพันธ์นะคะ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า มาแล้วคุณยุพันธ์ ทักทายกันนะคะ ที่โคกหนองนาจำปาดง <laughs> วันนี้มีสมาชิกเพิ่มแล้วที่โคกหนองนานะคะ วันนี้เราเมื่อคืนมาแล้วสะดุ้งกลางดึก <laughs> แล้วมีแล้วนะคะ มาแล้วสมาชิกเพิ่มสามคนนะคะ เต๋อนะคะ แนน แล้วก็วิวนะคะ มาอยู่ที่โคกหนองนานะคะ อ่ะ มาค่ะ เรามาทักทายกันคุยกันเช้าๆ นะคะ นี้แอดมินแอนก็กลับไปเยี่ยมลุงกับป้านะคะ แล้วก็กลับกกอกนะคะ ก็เลยกลับกกอกค่ะ ก็เลยกลับไปเลยเนาะ เพราะว่าวันจันทร์เยี่ยมลุงเสร็จแล้วก็ป้าก็จะไปส่งที่กกอก วันศุกร์ก็จะไปรับมานะคะ ก็อยู่ด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ ที่สั่งลุงป้าปลาร้านัวนะคะ ไปไว้ที่ครัวนะคะ ขอบคุณนะคะ เอาไปไว้ที่ครัวทุกครัวนะคะ มีลุงป้าปลาร้านัวนะคะ ที่ครัวท่าน ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณที่ซื้อให้ย่านะคะ หกขวด เมื่อวานไปเอามาแล้ว วันนี้ก็คงจะฝากไปให้ที่บ้านนะคะเนาะ เขากินที่บ้านกันนะคะ ค่ะ คุณโสมสบายดี คุณโสม <laughs> เป็นไง สบายดีเนาะนะคะ 1820 นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคนะคะ โชคใหญ่นะคะ เมื่อวานก็ FC นะ เพิ่นมา เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นได้แล้วเพิ่นจะเอาหมอลำซิ่งมาลงนะคะ ก็ขอให้ได้นะคะ วันนี้ขอให้ได้เนาะ เพิ่นบนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คงจะได้ดูหมอลำซิ่งเนาะ หวังว่าอย่างนั้นนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ย่าชี สวัสดีค่ะ 8419 นะคะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวอนุญาตรดน้ำต้นไม้ไปด้วย รดน้ำผักไปด้วยเนาะ คุยไปด้วย คุยไปด้วย รดผักไปด้วยค่ะ ผักที่ย่าเกี่ยวนะ ไม่ใช่ผัก ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งที่ย่าเกี่ยวนะคะ ไปให้บุญเหลือบุญรอดนะคะ ก็แตกยอดขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ก็แตกยอดแล้ว เดี๋ยวจะตัดเอาผักเอาลงไปให้ปลาที่สระลุงกิน สระลุงตรงนี้ เดี๋ยวตัดเอาผักก่อน ผักกาดมันโรยราแล้วนะคะ เดี๋ยวตัดใส่กระสอบ จะเอาไปให้ นั่นแหละ ให้สระลุงนะคะ สระหัวใจ เห็นเมื่อวานนี้ย่าเดินไปเห็นปลาจุ๊บจับจิบจับอยู่ ปลาเล็กๆ ก็คงจะเอาไปให้หว่านให้มันกินเนาะ ค่ะ เสียงเจ้าเจ้า เสียงป้าดาหรือเสียงป้าที่บ้าน ค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ เม้นเข้ามาค่ะ ทักทายคุยกันจ้า ทักทายคุยกันนะคะ คุยกันยามเช้าค่ะ มาค่ะ ทักทายคุยกัน ผักงามงามค่ะ ผักงามงาม ผักชีลาว ผักชีลาวก็งามงาม ผักบุ้งก็งามงามพี่น้อง ผักบุ้ง ดูนะคะ ผักบุ้งงามงาม ที่ย่ารด ผักบุ้ง เดี๋ยวเก็บลงไปผัดผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดง สวัสดี เช้าวันจันทร์ <laughs> อ๋อ วันนี้วันพระ 14 ค่ำ วันพระเหรอคะ เดี๋ยวย่าก็จะลงไปไหว้เนาะ ถ้าวันพระนะคะ วันพระ แอดมินวันลบบอกแล้วว่าวันพระนะคะ วันพระ 14 แรม 14 ค่ำค่ะ วันนี้วันพระเนาะ ก็คงจะลงไปไหว้นะคะ ไหว้ด้านล่าง จะได้กินไหมเนี่ย ข้าวโพดย่าเนี่ย เอาขี้งัวมาใส่จะได้กินไหมเนาะเนี่ย วันพระเนาะ คุณวันลบ เดี๋ยว เดี๋ยว คุณวันลบบอกแล้วเมื่อกี้นะคะ บอกว่า คุณประเทือง สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ วันพระแรม 14 ค่ำ เดือน 3 จ้ะย่าอชิ อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ แอดมินวันลบค่ะ คุณประเทือง สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้จันทร์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแอดมินวันลบนะคะ ที่มาสวัสดีให้นะคะ วันนี้แอดมินยูโรไม่มา เราจะเก็บผักดีไหมเนี่ย เก็บผักบุ้งลงไปผัดเนาะ ไปถามลูกก่อน แอน แอน เอาผักเมื่ออยู่บ่ เอาผักเมื่อ ฮะ เอากับผักบุ้งผักหอมมันนั้นละเมื่อ ฮะ ตรงนี้ก็น้ำรั่ว รั่ว โอ้ย มัดก็ไม่ได้ ยางก็แตก เดี๋ยวย่าเอาผักบุ้งกลับกกอกค่ะ ผักบุ้งกลับกกอกนะคะ ลูกบอกว่าเอาไปกิน อ้าว ไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ FC ไป เก็บผักบุ้งนะคะ ไปให้เขากินที่บ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณคนเมืองลบนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ คุณอะไรนะนี่ เดี๋ยวอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยนี่ คุณประกอบบ่ ลุงประกอบ ขอบคุณจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กดไลค์และอยู่ด้วยกันนะคะ ปลาร้าแก้มน้องปลาร้า อาจจะเอาไปให้ปลากิน
ปลา ปลา วันนี้วันรวยนะฮะ 16
วันนี้วันรวยวะ
วันรวย
14 ค่ำเดือนแรม14ค่ำเมื่อพอดีเดือนนี้
ทุกท่านโชคดีตอน4 โมงเย็นกันทั่วหน้า รวยรวยรวย
รวยนะคะวันนี้
เก็บผักทำอะไรพงสุดา
เอาไปให้ปลา
ฝากไปให้ใคร
เอาไปให้ปลา
ฮะ
ให้ปลา
เอ้า
ปลาสะลุงนี่ เอาไปหว่านให้มันกิน
เอ้าเข้าใจว่าจะเก็บไปฝากบุญเหลือบุญรอด
เอาเลยบเลิก มันจะได้บ่รถเข้าไปรถ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ใส่รถเข้าไปเลยบ่
เออใส่กระสอบไปนะ
ใส่กระสอบไปเลยบ่
เออเพราะมันกินไม่ได้แล้วไงใช่ไหมล่ะ
กินไม่ได้
เออ
จะให้บนเรือบุญรอดก็บุญเรือบุญรอดก็มากกันแล้วนี่
เออนั่นแหละ
มากกันแล้วชอบแล้วนี่ บุญเรือบุญรอดก็ชอบแล้วมากกันแล้ว ว่าจะไปหว่านให้ปลานี้หลังบ้านป้านี่
อื
สระหัวใจ
ม อันนี้ สาเหตุที่มันกินไม่ได้เพราะว่า
มันแก่
หนึ่งมันแก่ สองแมลง แมลงมันกินเกือบจะ ไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่าผักของเราเป็นผักปลอดสารนั่นเองนะฮะ
ผักสารพิษ
แล้วก็เผื่อแผ่แมลงด้วย
<laughs> มันถ้ามันนานแล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละมัน โรยล้า
อืม วันนี้กินได้อยู่นะย่า
แต่กินได้อยู่นะ
อืม
แต่ว่าค่อยอยากเอาไปเลยให้เอาให้ปลากินเลย เมื่อคืนนี้เสือไม่ตื่นเหรอเสือหลับเหรอ
อันไหน
สมาชิกใหม่มาเพิ่มแล้วนะ
ใคร
ที่นาเรานี่แหละ
ใครอ๋อแอดมินเหรอ
แอดมินมาแล้วเมื่อคืน
อ๋อ เมื่อคืนดูหมอลำ ดูไลฟ์สดหมอลำไม่ได้สนใจโลกภายนอก
ก็เลย เหรอ คำอะไรนะคำผุน รวมมิตรบ่
ปฐม
ปฐมเหรอ โอ้ ดูปฐม เอาไปหวานจะเอาไปหวานให้เป็ดให้
ใส่อะไรไป
ใส่กระสอบหรือใส่กระมังบ่ เดี๋ยวกระมังมา เอาไปนี่เอาไปใส่เอาไปให้มันกินอย่างนี้ บาย
ย่า
ฮะ
ฝากโทรศัพท์ไปเครื่องนึงนะ
เออ
หากล้องหนูอะที่มีสองหัวนะ
ถ่ายอันนั้นบ่
ถ่ายแล้วก็ส่งเลยแล้วหนูนั่นเอง ได้ไหม
ส่งยังไงบะนี่
เอาก็ส่งแบบของย่าเลย
ฮะ
เหมือนกันหมดทุกขั้นตอน
ลงคลิปแล้วก็จะไปทำเองอยู่พูดลงเองเลยบ่
เออ เออ
เออ
ถามปุ๊ถามเสือก็ได้
อ่า ได้ได้
แล้วหนูไม่ตัดต่อ
อ๋อแล้วจะไปตัดต่อที่นู่นส่งไปลงไปเลยนะบ่
ใช่ถ่ายลงไปเลยไม่ต้องถ่ายมาตรงมาเตอร์
เออเออเออ
เอาเกลือตัด ด้วยนะ
บ่
สองสามคลิปยังดี
อันนี้จะเอาไปให้ปลาปลาที่สระลุง โอเค เดี๋ยวเด็ดเอาผักบุ้งอีก ผักบุ้งมันน้อย มีด มีดมาตัดก่อน ค่ะ สวัสดีนะคะ คุณอะไรเนาะนี่ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสมอให้มา
หนาวไหมอ่ะ
หนาว วันนี้หนาว ว่าอยู่มันทำไมหนาว อากาศเย็นลงนะคะท่านผู้ชม
ที่สี่
ใส่เสื้อสองตัวยังหนาวเลย
ก็อิ่มก่อน ไม่ได้ใส่พอดีใช่ไหมใส่ ลืมไปเลย ว่าแล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะฮะ
ไปไหน
คือเราจะได้เป็นคนเดินทางไปนครพนม
ไปทะ ฮะ
มาลุ้นกันมาลุ้นกันมาลุ้นกันว่าใครจะได้ไป
ว่าใครจะได้ไป วันนี้เหรอ โอ
ตอนนี้มั้น6 โมงกว่าแล้วรีบไปอาบน้ำก่อนนะฮะ
อาไป อาบน้ำเลย
โอ้ เพิ่งเห็น แค่นี้ก็ยังอุตส่าห์ติดดอก
ใช่
<laughs>
แคะ
กวางตุ้งแคระน้อยๆนะฮะ
กวางตุ้งแคะ
แต่ผักบุ้งสวยจริงนะ
ผักบุ้งสวย แต่ว่ากวางตุ้งแคะมันไม่ขึ้นเลย
นี่ ขอบคุณคลิปแรกของเช้าวันนี้นะครับสวัสดีครับ
มันอันนี้มันหน้าร้อน
ได้แล้วคลิปนี้
ค่ะสำหรับไลฟ์นี้ย่าก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเจอกันไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณคุณ อะไรเนาะนี่ขอบคุณคุณสักระไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ คุณนิ คุณ พาแต่ว่าอ่านไม่ได้นะเป็นภาษาอังกฤษค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ย่านะคะมาดูสวนผัก51ท่านแล้ว ดูสวนผักย่านะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเก็บผัก นะคะไปฝาก เก็บผักไป ฝากคนที่นานะคะไม่ใช่ไปเก็บผักฝากคนที่กกอกนะคะย่าเก็บผัก หอมแล้วก็ ผักชีนะคะกลับไปให้ลูก ให้เอดมินแอนเอาไป กกอก แต่มันไม่ต้องซื้อนะคะ มาก็เก็บมามันมีเนาะผักปลอดสารพิษ เราเก็บไปกินที่บ้าน ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะประมาณนี้นะคะไลฟ์นี้นะคะขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีจ้า